ต้องนั่งสมาธิก่อนไหม ไข่จระเข้วะเนี่ยโอ้โหก็ติดตลกเกิน ผมต้องผมต้องรวบรวมพลังวะ เจ้าแม่โอ้โหกูจะโดนลิขสิทธิ์ปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปดูเพลงเจ้าแม่ก่อน เอาให้หมดแล้วค่อยกลับไปฟาร์มเออต้องอย่างนี้วะ เริ่มเลย เจ้าแม่ สวย สวยเฮ้ย กูได้แล้วกูได้แล้วว้าว ว้าว ไอ้ยามาจัด มาจัดเลย เอาละมึงเอาละมึง ว้าว ชิ้นหนึ่ง โอ้ย โอ้ย จี อี ไม่แพง เอ้ย ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่งอ่ะ อ่า จี อี แพงเหรอ ว้าวว้าว ว้าว ว้าวว้าวว้าว เอาอีก ไป
A few moments later.
โอ้ ตรงนี้น่าจะเรียบร้อยว่ะทุกคน เฮ้ย เพื่อนอีกอันเดียวอะอะไรก็ได้ ไอ้เหี้ยบ้าไปแล้ว อ้าว เหี้ย มาจัด เอ้า ว้าว เฮ้ยเพลงกูดับเลยไอสัตว์ ว้าว เฮ้ยอีกอันนึงดิ เฮ้ยวันนี้ไม่งอมวันนี้ไม่งอม เงินที่กูฟาร์มมาไอ้เหี้ยโอ้โหมือสั่น มือสั่น มือสั่น มือสั่นเลย ไอ้สัตว์ เซตนี้มันรอคอยผมอยู่เว้ย หนึ่งสองสาม สี่ฮะ หนึ่ง สองสาม เอ้า ผมได้สี่ชิ้นเหรอ ไอ้เหี้ย เฮ้ยกูนึกว่ากูได้สามชิ้นไอ้เวน โอ้โอ้โอ้ยวันนี้ไม่งอมวันนี้ไม่งอม ดูดีๆวันนี้หนึ่ง สองสามสี่ไอ้เหี้ยได้สี่ชิ้นโอ้โห เว้าวใส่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 ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> เอาแหวนก่อนปะแหวน เอาแหวนก่อนดีกว่าเนาะ มันเพิ่มโอกาสไหมหรือว่าไง จะเพิ่มอัตราความสำเร็จ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และป้องกันไอเทมถูกทำลาย เฮ้ยมันเพิ่มใช่ไหม นี่มันเพิ่มโอกาสจริงปะเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ด็อกเตอร์ โอ้โหเรียบร้อย สภาพ ได้ได้อีกรอบหนึ่ง ไอ้เหี้ย ใบ จี อี กูด็อกเตอร์ ใบสุดท้ายแล้ว ทีเดียวชิ้นเดียว โอ้โหเรียบร้อย ไม่คุ้มเลยครับ จี อี อย่างแพงเอาน่าจะเอาไปขายซื้อไข่ดีกว่า เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน
A few moments later.
ได้เพิ่มมาอีกห้าฟอง ห้าฟองนะมึง ห้าฟอง ขอชิ้นนึงอะไรก็ได้ คูณเงินได้ไหมล่ะ ไอ้สัตว์ ไม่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 บ้าไม่บ้าไม่บ้า คุ้มละ เออ จี อี ด้วยซื้อไข่ได้อีกฟองนึง โอ้ยเฮียแล้วผมได้ไม่ซ้ำด้วยนะ เฮ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงว่ะทุกคน และเราก็ได้เพิ่มมาอีกห้าลูก
Nope.
มันจะได้จริงเหรอวะ ผมขออะไรก็ได้อะซ้ำก็ได้นะ ซ้ำก็ได้ขอให้มันแลก็พอ เฮียมันหมานนะ ไม่ใช่หมดโปรโมชั่นแล้วนะเฮียกูบินไปรอบนึง ไม่ไม่ใช่หมดโปรโมชั่นแล้วเหรอ โอ้โหเรียบร้อยทรงนี้ โอ้ยทรงนี้ผมน่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะทุกคน เรียบร้อยครับ <coughs> หมดตูด เรียบร้อยไอ้เหี้ยหมดตูด ไม่มีตังค์ละ ชื่อพอวันนี้ก็เปิดไป ประมาณ สี่สิบ สี่สิบสามบวก สิบ คูณ แปดร้อย เค อ่ะ แปด ประมาณ แปดร้อยสิบห้า เค แปดหนึ่งห้า ประมาณ สี่สิบสาม เอ็ม คูณราคาปัจจุบัน สองพันห้า สองพันห้า ได้แลมาห้าชิ้น ถือว่าโอเคครับ ไม่ได้ คิริวคิเหล็ก ดีเลยแหละ สองพันห้า ได้แลมาห้าชิ้น ก็แจ๋วเลย ผมต้องไปตามหาอีกสี่ชิ้นที่เหลือ นะครับ ใครสนใจนะครับ ขายเซ็ตฉลามนะ <coughs> เซ็ตฉลาม ขายเซ็ตฉลาม หมดเนี่ย ห้าพัน หรือว่า เดี๋ยวลอง มาคุยราคาก่อนก็ได้นะครับ แต่ผมตีไว้กลมๆ ห้าพัน แค่ฉลามก็ สี่พัน ละ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะ ห้าหกร้อย ได้มั้ง สองอันนี้ก็เหมือนแถมละ เออ สี่พันห้า แล้วกัน ถ้าใครมาจาก stream นะ ขาย สี่พันห้า ก็สองอันนี้ก็เหมือนแถมนั่นแหละ ก็ประมาณนี้ครับ รวยครับวันนี้ ขอบคุณทุกคนมาก อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ